โอดาโอโอดาลาโอดาลาโอดาแปลว่านี่ได้ไหมห้องค่ะห้องเนาะโอดาลาก็คือหลายห้องเอลบิเซเอลบิเซแลรแลรเสื้อผ้านะคะโอเทลโอเทลแลรโอเทลแลรโซรุนโซรุนลาโซรุนลาโซรุนแปลว่าปัญหา เช่นเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสุรุนโยกไม่มีปัญหาสุรุนโยกปัญหาชามาชืชชามาชืชชามาชืลาชามาชืลาเสื้อผ้า,า,า,านะคะเอ็กซานเน่เอ็กซานเาน่แลรเอ็กซานเน่แลร์ร้านขายยาพาทเทสพาทเทส พาทเทสเล่มันฝรัง่ง